สวัสดีครับ มาพบกับรายการส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อิน วันนี้เราจะมาพบกับรายละเอียด แล้วก็ความหมายของวิชา 24 ทวาร นะครับ วิธีการวัด แล้วก็โดยคร่าวๆ ความหมายของวิชา 24 ทวารเนี่ยมีทั้งหมด 24 ความหมาย คือวิชา 24 ทวารเนี่ยเป็นวิชาที่ส่องเกี่ยวกับประตู ตำแหน่งนั่ง ตำแหน่งนอน โต๊ะทำงาน ว่าเราเป็นประตูที่ดีหรือประตูที่ไม่ดี เป็นไปตามความหมายของวิชานั้นเลยความหมายอันแรกก็คือ ประตูลานสำเร็จโทษ ถ้าหากเราเป็นประตูลานสำเร็จโทษเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ อายุไม่ยืน อาจจะถูกเขาทำร้ายหรือว่าลงทัณฑ์หรือว่าโดนฆ่าเลย จากประสบการณ์ที่เห็นเนี่ยที่โดนฆ่าตายทั้งบ้านเนี่ยประตูลานสำเร็จโทษทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นประตูหรือไปนั่งลานสำเร็จโทษอันตรายทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ประตูที่2คือประตูวิกลจริต ประตูวิกลจริตเนี่ยถ้าเราไปได้ประตูอันนี้เป็นประตูที่ทำให้เราเนี่ยเครียด แล้วก็ถ้าอยู่เป็นนานๆจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือเรียกว่าประตูคนบ้าเนี่ยแหละ คือจากประสบการณ์ที่เห็นเนี่ยเป็นเราไปเห็นประตูคนบ้าเนี่ย วัดแล้วเป็นประตูคนบ้าพอเปลี่ยนประตูคนบ้าไม่นอนหอบผ้าหอบผ่านออกมานอนข้างนอก อาจจะไปเปลี่ยนกรรมเขาไม่ได้ ประตูที่3คือประตูปากเสียง คือถ้าเป็นประตูอย่างนี้จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งบ้านเลย มีแต่ปัญหามีแต่ความวุ่นวาย ประตูที่4คือประตูมันหมายเจริญนะเป็นไปตามความหมายที่ดีเลยก็คือจะทำให้ธุรกิจการค้าที่เกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเจริญรุ่งเรือง มีแต่ออเดอร์มีแต่ งานสั่งเข้ามา ประตูที่5คือประตูเพิ่มนา ใครได้ประตูอันนี้จะมีแต่ที่ดิน มีแต่ที่นาเพิ่มพูน ประตูที่6เนี่ยคือประตูสะอื้นในอก ใครที่ได้ประตูอันนี้เป็นประตูที่ ทำให้พูดไม่ออกอึดอัด ส่วนใหญ่จะเป็นประตูของ เรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับภรรยาน้อยภรรยาหลวง ถ้าจากที่ประสบการณ์ที่วัดมานะ ประตูที่7ก็คือประตูโดดเดี่ยวเดียวดาย ใครที่ได้ประตูนี้หรือไปนอนในตำแหน่งนี้ จะเป็นคนที่ไม่มีคู่ หรือว่าถ้ามีก็เลิกอยู่ไม่ได้ ประตูที่8คือประตูร่ำรวยสมบูรณ์ โดยส่วนใหญ่มหาเศรษฐีหรือบุคคลที่ร่ำรวยมากเนี่ยจะได้ประตูนี้ เป็นประตูที่สำคัญมากประตูหนึ่ง ถึงแม้เขาไม่เชื่อ แต่เขาจะได้โดยบังเอิญเลย ประตูที่9เนี่ยคือประตูบริวารเสีย ใครที่ได้ประตูนี้ไม่มีลูก หรือบางทีถ้ามีบริวารก็ ลูกก็อยู่ได้ไม่นานอายุสั้น หรือไม่ก็ลูกน้องบริวารเสียหายหมด ประตูต่อไปก็คือประตูที่10เนี่ยคือประตูตัณหาราคะ ประตูตัณหาราคะเนี่ย จะทำให้เกิดปัญหา ชู้สาว เหมาะกับที่จะใช้กับสถานบันเทิงนะถ้าอยู่กับบ้านเรือนอยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นประตูที่สร้างปัญหาความวุ่นวาย มากๆเลยครับ ประตูที่11เนี่ยประตูรื่นเริง ที่มีแต่ความครื้นเครงไม่มีความโศกเศร้าเลยสนุกสนานเป็นวันๆประตูที่12คือประตูญาติเกี่ยวดองจะเป็นประตูที่มีแต่ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติอยู่ก็เหมือนญาติมิตรมีแต่ความสุขความเจริญ ประตูที่13เนี่ยประตูล้มละลายใครได้ประตูนี้ซวยมากๆเลยถ้าไม่เป็นหนี้สินก็หมุนเงินไม่ทัน ส่วนใหญ่คนที่ประสบปัญหาทางการเงินจะเป็นประตูนี้หรือไม่ก็นั่งในตำแหน่งนี้ ประตูที่14คือประตูเจริญลาภ ใครที่ได้ประตูนี้ถือเป็นประตูดีประตูที่15คือประตูวาสนาอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ถ้านั่งแล้วเนี่ย จะมีวาสนาที่ น่ามหัศจรรย์มากครับ จากการวัดเนี่ยเห็นมาตลอดเลยว่าคนที่มีบุญวาสนาสูงๆเนี่ยจะนั่งในตำแหน่งบุญวาสนาประตูต่อไปก็คือประตูที่16ประตูโรคหา คือคนที่ป่วยเนี่ยวัดมาเยอะแยะไปหมดเลยป่วยในตำแหน่งประตูโรคหาหรือนั่งนอนในตำแหน่งโรคหาเนี่ยเยอะมาก ประตูที่17เนี่ยคือประตูรับโชค คนที่นั่งในตำแหน่งรับโชคหรือประตูรับโชคเนี่ยจะมีแต่โชคดีๆเข้ามาตลอด ประตูที่18คือประตูป่วยเรื้อรังวัดแล้วจะเห็นแต่มีแต่คนป่วย คนป่วยที่ต้องรักษาตัวยาวนานเลย เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายที่ไม่หายหรือเป็นคนแก่ที่นอนเงียบติดเตียงเนี่ยเราเห็นมาเยอะเยอะมาก ประตูที่19คือประตูคดีความใครที่ได้ประตูนี้ถ้าไม่เป็นโจทก์ก็จำเลย มีแต่เรื่องมีแต่คดีความเข้ามาหาเบาๆก็คือการขัดแย้งกับผู้อื่น ประตูที่20คือประตูยศศักดิ์ยศศักดิ์เนี่ยคือ เป็นประตูข้าราชการ ถ้าไม่เป็นประตูยศศักดิ์ก็นั่งยศศักดิ์เนี่ยเห็นมาเป็นร้อยๆเคสแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บริหารบ้านเมือง หรือประตูที่21คือประตูขุนนางใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นประตูของบุคคลผู้เป็นระดับผู้บริหารประเทศ ประตูที่22เนี่ยประตูแขวนคอตัวเองเป็นประตูที่ ถ้าได้ประตูเนี่ย จะรู้สึกอยากฆ่าตัวตายหรือเคยวัดเนี่ยมาหลายเคสแล้ว คนก็ไปผูกคอตายในตำแหน่งนั้น บางทีมันเป็นความรู้สึกเป็นพลังงานที่เราทำให้เราอยากจะทำอย่างนั้น นะ ประตูที่23คือประตูเจริญเข้มแข็งเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปประตูสุดท้ายคือประตูที่24เนี่ยประตูมากบุญบารมี ก็เคยวัดในตำแหน่งของผู้ระดับคนที่เป็นแม่ทัพผู้บริหารระดับสูง ประตู24ประตูเนี่ยคือเขาเรียกวิชา24ทวาร ในระบบวิชา24ทวารเนี่ยนะถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ยนอนผิดเนี่ยเราก็ขยับถ้าขยับไม่ได้เราก็สามารถเปลี่ยนศูนย์กลางของห้องให้ตำแหน่งที่เสียเนี่ยกลายเป็นตำแหน่งที่ดีได้ถ้าหากเรารู้ว่าวิชา24ทวารนั้นเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีประตูเสียเราก็ใช้ฉากกั้นได้บังคับทางเดินใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงระบบศูนย์กลางการนั่งการนอนแบ่ง โดยใช้เตียงมากั้นตู้มากั้นนะตำแหน่งฉากมากั้นได้หมดถ้าชอบนะฮะฝากกดติดตามช่องส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อินนะฮะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ